โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะคะเตรียมความพร้อมต้อนรับโรงเรียนคู่มิตรจากประเทศสิงคโปร์ด้วยการซ้อมใหญ่ของวงดุริยางค์โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีที่จะทำการแสดงในวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
บรรยากาศการซ้อมใหญ่ของวงดุริยางค์โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีที่ได้เตรียมความพร้อมเพื่อทำการแสดงต้อนรับโรงเรียนมัธยมนิวทาวน์จากประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นโรงเรียนคู่มิตรกันมาเป็นเวลาหลายสิบปี ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการใช้ภาษาของดนตรีมาเป็นเครื่องมือสื่อสารในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองโรงเรียนและนี่จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่นักเรียนกลุ่มนี้จะได้แสดงศักยภาพทางด้านดนตรีให้กับบุคคลภายนอกได้รับรู้ด้วยการฝึกซ้อมอย่างหนักของนักดนตรีทุกคนที่มีความตั้งใจและใส่ใจในทุกตัวโน้ตที่บรรเลงออกมา
ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่อยู่ในวงดุริยางค์ต้องรู้รักดนตรีก่อนนะรักดนตรี อดทนเสียสละรับผิดชอบในหน้าที่แล้วก็รักสถาบัน เป็นเรื่องที่เราปลูกฝังกันมานานเลยของเด็กนักเรียน วงดุริยางค์ที่นี่เราเพาะเมล็ดพันธุ์ ที่เราพยายามปลูกฝังในด้านดนตรีดนตรีไม่ใช่ปลูกฝังง่ายๆแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปที่เราจะปลูกเขาถ้าเขารักในเสียงดนตรีเขาก็จะรักอย่างที่พูดไปแล้วรักสถาบัน แล้วก็รู้จักอดทนและเสียสละซึ่งสามารถ เนี่ยชาติต้องการเด็กอย่างนี้นะคะมันบอกไม่ถูกว่าภูมิใจมากๆ
วงดุริยางค์โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีได้ณบัดนี้ค่ะ
Let's begin the show now.
การเตรียมตัวฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงทั้งทางด้านดนตรีการแสดงและความสมดุลของเสียงดนตรีที่ใช้เพลงเร็วสลับเพลงช้าสร้างอารมณ์ให้กับคนดูคล้อยตามได้อย่างตลอดเวลาที่แสดงและบรรเลงได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งมีรางวัลต่างๆมากมายการันตีถึงศักยภาพของวงดุริยางค์โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีด้วยการคว้ารางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันดนตรีระดับโลกกับการคว้ารางวัลมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์
ตั้งแต่เราไปแข่งขันดนตรีโลกเราถือว่าดนตรีเป็นภาษาที่ใช้อีกภาษาหนึ่งที่คนทั่วโลกใช้เหมือนกัน วางโน้ตเนี่ยไม่ว่าชาติใดก็ตามเห็นโน้ตและบรรเลง ขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ของผู้บรรเลงจะบรรเลงแบบไหนเช่นเดียวกันที่คอนเสิร์ตที่จะถึงนี้ก็คือการแสดงระหว่างโรงเรียนเบญจมาราชูทิศและโรงเรียนมัธยมนิวทาวน์เป็นการแลกเปลี่ยนทางด้านภาษาดนตรี เราให้เขาบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ร่วมกับเราซึ่งพระอัจฉริยภาพของในหลวงเนี่ย มีพระอัจฉริยภาพมากนะคะเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกและเขาก็ส่งเพลงมาให้เราบรรเลงหนึ่งเพลงซึ่งเป็นเพลงของเขา เด็กได้เห็นเพลงเสร็จแล้วก็สามารถบรรเลงได้เลย ก็อยากให้ผู้ชมได้ชมเหมือนกันว่าในวันที่ 22 เนี่ยที่เขาจะแสดงเนี่ยเขาสามารถสื่อไปด้วยกันได้ไหมในภาษาดนตรี ก็จะเห็นเลยว่าณตอนนี้เนี่ยของเราเตรียมพร้อมที่จะสื่อภาษาทางด้านดนตรีกับเขาได้เต็มที่นอกจากจะแลกเปลี่ยนทางด้านภาษาดนตรีแล้วมันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงแลกเปลี่ยนหลายๆด้านวัฒนธรรม หลายๆด้านค่ะ ก็เสียงปรบมือ การให้กำลังใจจากผู้ปกครองเป็นเสียงสวรรค์สำหรับนักดนตรีอยากให้ ชาวจังหวัดจันทบุรีมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนของ จังหวัดจันทบุรีและร่วมเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนของสิงคโปร์
และในวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2556 นี้ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป วงดุริยางค์โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี จะทำการแสดงเพื่อต้อนรับโรงเรียนคู่มิตร และจะเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกได้รับชมการแสดงดนตรีจากลูกหลานคนจันทบุรี ที่ได้แสดงความสามารถด้วยดนตรีที่เป็นสากลซึ่งการเข้าร่วมชมการแสดงในครั้งนี้ จะเป็นการสนับสนุนการพัฒนาฝีมือการเล่นดนตรี และเป็นกำลังใจ และเป็นการสร้างกำลังใจให้กับนักดนตรีทุกคน เพราะเสียงปรบมือคือกำลังใจของนักดนตรี ปิตินที่มาผ่อนถ่ายภาพ อมรรัตน์เสถียรวัฒนกุล ทีมข่าว CTV รายงาน